สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ วันนี้ตาเพ็งกระยาดพาเขาโคกเขาปลาครับ อยู่หมู่บ้านฝนตกค่ำ
ฝนตกบ่ได้ออกไปไสพี่น้องมันหนาว
ฝนฝนคือฝน ฝนคือตกทั่วแล้วครับหมู่บ้าน หนาว แต่ว่าได้เฝ้ากองไฟแล้วครับ มื้อนี้มัน มื้อนี้มันเหือดก็เลยพาญาติมารอปลาลองเบิ่ง พอกันมื้อนี้ เสาร์วันอาทิตย์ที่สิบหกเนาะครับ ตุลาหกห้า มื้อนี้มือมานของหลายหลายๆคนอีกแล้วครับมื้อนี้ ความฝันของหลายๆคนอีกแล้ว
มือสุกมือหมาน
โศกมือมานอีกแล้วครับ
หมานสุผู้สุคนเด้อจ้ะ
ไปครับ ไปรุ่น ไปรอปลากับตาเพ็งขยาดเบิ่งสิมานบ่มื้อนี้ กำลังใจตาเพ็งขยาด
สิพอเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
ครับ
มาเลาะเบิ่ง
มารอเบิ่งเฮ็ดร่วมครับ
หามันออก
ครับไปรอกันเลยครับ ก็แดงงามๆสามดอกครับ กำลังงามครับ นี่ดอกนี้กำลังงามเลยครับ กอแดง ข้าวแป้งถือฝนครับ ข้าวแป้งอีกดอกครับ ผึ่งต้องกำลังงามๆครับ สองดอกครับ กำลังสวยๆเลย เผิงข้าวกี้ครับ สามดอกครับ ข้าวกี้ข้าวกำ เผิงต้องตุ่มงามๆ ตุ่มงามๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งตอง กำลังบานงามๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเห็ด ผึ้งหวานพี่น้อง ผึ้งตองอีกดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งตอง กำลังบานงามๆเลยครับ ไปลุ้นไปชมน้ำกันกับตาเพ่งกระยาดวงพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจป่า ว่าสิมานเห็ดแม่งหยังเนาะพี่น้อง มาซ่อมเมืองเห็ด จากฝน เศร้าลิ้น เศร้าตกแต่บรรยากาศยัง อึมครึมคือเก่าครับ มาเพิ่นเศร้าเพิ่นกลับไปปล่อยมา เป็นไฟฝอยอยู่ครับ เลยพายาอาจมาเลาะป่าเบิง สิมานบ่พี่น้อง ดุนไปชมเป็นกำลังใจตาเพ่งกระยาด ว่าสิมานบ่พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวพ่อปนพ่อแกงบ่ครับ มาสำรวจป่ามารอเบิ่งเห็ดครับ รอเบิ่งเห็ดร่วม สิเห็นบ่เนาะพี่น้อง ครับไปรอปลาน้ำกันครับ พอของดีแล้วพี่น้อง เสียที่แต่น้อยเนาะครับ กำลังงามกำลังแกงเลยครับนี่ พอของดีแล้ว พอดีเลยกำลังแกงเลยครับ พอของดีแล้วพี่น้อง โอ้ยของดีแต่มีหน่อย ของหากินยากได้ครับนี่ มองแน่เมดปีก็บ่พอได้ครับ มีดซอยออกเป็นหยังยาอาดซอยงามๆเว้อนั่น
เห็ดคอนกระด้าง
กำลังกำลังกำลังอ่อนๆเอง
กำลังอ่อนงามๆเลยจ้ะ
ทองกำลัง น้ำตาลงามๆเลยครับ เสียดายแต่มันหน่อย ของแสบซ้ำ ของดีหากินยากด้วยนี่
ปนเนาะ ปนเห็ดกระด้าง
ปนได้แกงคักๆนี่แหล้ว พอเห็ดขอนบินพี่น้อง รุ่นนี้กำลังซุป บางทองบางหยาด บ่ทันได้ขึ้น
อ่อนอยู่เด่น
บ่ทันขึ้นน้ำตาลแห้งอยู่ รุ่นนี้ซุปก็ได้แกงก็ได้รุ่นนี้ แช่น้ำเกลือจักหน่อยเราจังแกง
แกง ไอ้ปนใส่ประตูเข้ม
ซุปใส่ ปลาทู ใส่เม็ดงา แซ่บ กออีกดอกหนึงครับ
คือมีดอกเดียวพี่น้อง
กออีกดอกครับ กับแป้งครับ หมูไปทางไหนเนาะคือออกสองดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> คือมีสองดอกเนาะดอกนี้แตกซ้ำ เห็นสองดอกนึงครับแม่โปนบ่ ดอกนี้ดอกง่ายๆเลยครับ บ้านเฮาสิแผ่ภาคเหนืออยู่ครับแผ่แผ่ความหนา เห็ดอีสานเฮา ในทางสุรินทร์สิดอกบางครับดอกว่าหนาทำทางภาคเหนือ จะมีอีกสามดอกครับ ต้องพูดเห็นอีกสองดอกพี่น้อง มีอีกสองดอกครับ กระแป้งกำลังงามเลยครับสองดอก ก็แดงอีกดอกครับ กำลังงามเลยครับ นมาอีกดอกงามๆครับ เห็ดกอ
ดอกใหญ่ดอกงามเนาะตะเพ็ง
บ้านเฮามันขาดความหนา สู่เห็ดทางภาคเหนือบ่ได้ <laughs> แต่ดอกใหญ่ได้อยู่ เห็ดเผิงตองออกใกล้ๆกันครับ
เป็นดอกใหม่งามดี
พูนทางผุนอีกดอกหนึงเห็ดกอพี่น้อง
ไป จูมันตัวนี้
เห็ดกอแดงอีสานเฮาสิมีงามอยู่ จังหวัดเลย บึงกาฬหนองบัวลำภู แล้วก็นครพนม เห็ดกอที่งามๆบ่แพ้ภาคเหนือเลย กอเห็ดปวกพี่น้อง เพิ่นยังบานแล้วแหละ หมู่บ่ใหญ่
ดึงเอาเลยเร็ว
ตรงนี้สามดอกครับ ตรงนี้อีกสามสี่ดอกข้างในครับ ดอกบานกำลังงามครับแต่ผลออกน้อยเอาโพด ข้างในเป็นสามดอก โอ้ตรงนี้ดอกหน่อยสี่ดอก มันเหรอพี่น้อง
หมานล่ะพี่น้อง
พี่หมูมันอยู่พี่เองไปเห็นหางมันอยู่ทั้งหุ่น
แต่เสียที่แต่พอบาดละเนาะจ้ะ
บานแต่ก็ยังแข็ง พอดีย่างขึ้นมาถือทางพอดีพี่น้องเห็นหางมันอยู่ทั้งหุ่น แต่มันย่างไปทั้งไม่ดอกกับบ่พอดอก โง่มาทางไปตก เก็บหางมันนองหนึ่ง หมูมันใหญ่ขึ้นมาทั้งพี่เอง หมูใหญ่มันอยู่ทั้งพี่ ก็นั่นเป็นหางมัน หกดอกวงหนึ่งนี่
แต่ขาบ่ยาวเนาะ
หมูใหญ่พอแกงอยู่ครับ มาแล้ว ว่าแต่สิบ่ได้งัดอีก ยังได้งัดอีกอยู่ครับ เห็ดบานเฮามันดอกงามจังซี่แหละ เห็ดพ่นใส่เพิ่นดอกหน่อยคันได้ดอกจังซี่มื้อนั้นรู้เนาะ หล่นกระตาหล่นกระตา
เต็มตา
หมูใหญ่แต่ดอกหน่อย
นี่ปูนทรายดอกน้อยๆอันนี้ดอกใหญ่ได้จ้ะพี่น้อง
เห็ดบ้านเฮามันดอกใหญ่
หนึ่งขา
หมานมันหมาน ว่าแต่สิบ่ได้งัด มาหมานเสย
คันฝนบ่ตกมื้อวานก็สิได้งามๆอยู่ เนาะตาเพ็ง
แม่นจ้า
ฝนตกมาแล้วบ่ได้มา บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าเลยพี่น้องคือฮอด มื้อเช้าก็ลิ่นๆ พอจางๆฝนแหน่ยายอาจกับตาเพ็งก็เข้าป่าเลยพี่น้อง คือฮอดป่า
ได้รุ่นดอกนี้ของเนาะนี่
เออเมื่อวานรุ่นดอกนี่นี่
กำลังงามรุ่นกำลังงางะ
โอ้ยมือยายอาจ นี่ งามงามงาม เมื่อวานรุ่นนี้แหล้วนี่
ลุย เกือบมาบ่ทัน ข้างในดอกใหญ่ครับ แต่เพิ่นอยู่ดอกเดียว
อาจดุดเอาพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆเลยนะ ของเครือแตกเด้ มีสี่ดอกครับ มีสองดอกครับนี่ มีสองดอกครับ ดอกนี้เตะงามไม่น้อยดีแล้วครับ ดอกนี้งามเลย เตะแตกซื่อๆพี่น้อง <laughs> กระจายหมู่ออกมาไกลคักเลย ดอกงามๆเลยครับ กออีกดอกครับ กอครับ สามดอกได้ดอกเดียวครับ เถาสองดอก ดอกนี้ก็เริ่มงามๆเลยครับ ดอกนี้ก็งามครับ ดอกนี้ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่งต้อง สองดอกครับ ดอกหน่อยเพิ่นครับ ก็อีกดอกหนึ่งครับ ก็หน่อยอีกดอกหนึ่งครับ ก็อีกสองดอกครับ กำลังงามเลยครับ มีสองดอกกำลังงามๆครับ อีกสองดอกครับ พออีกแล้วพี่น้องหมู่ที่สองของเฮามื้อนี้ แต่รุ่นสวแล้วครับ เพราะเมื่อวานฝนตกแห้ง <laughs> ฝนตกค่ำ เมื่อวานฝนตกบนมือเนาะครับ แต่ก็ยังได้อยู่ครับ เมื่อวานฝนตกน้ำพี่น้อง บ่ได้เข้าป่า มาได้มาได้ก็บ่ได้ มันหนาว เมื่อวานนี่ของกำลังสวยๆเลยนี่ ดอกบ่ใหญ่เท่าหมู่แรกดอกครับ หมู่แรกของดอกงาม มาเพิ่นเอาหมู่ว่านมาซื่น อยู่ทางหลังตะเพียงนี่ติดกันนี่ครับ ไม่เอาเบิ่งบ่ไงเลย รุ่นนี้งามอยู่ครับ รุ่นสวรุ่นสว เถาหมดพี่น้อง เฮ็ดนี่ออก ไล่ๆกันนะช่วงไปพ่นไส้แล้วครับนี่ ว่าแต่เฮ็ดป่านี่เพิ่นไหวแล้ว รุ่นใส่นี่ยังงามอยู่ครับยังแข็งอยู่ ดึงขายังขาดปุดอยู่ นี่ สามดอกนี่งามๆเลยสามดอกทองยังขาวจั่วอยู่ครับ ดึงบ่ยอมขึ้นเลย ดูนี่ยังแข็งอยู่ ผุนเทาเอาบ่ได้ นี่พี่น้องผลงานของเฮามื้อนี้ ถือว่าฟุกหมานเสยพี่น้อง เกือบเต็มกระตาหมานเห็ดปวก สองหมู่หมานเห็ดกอบ่มีเห็ด เผิงตอง เห็ดข้าวแป้งนิดหน่อยครับ คิดว่าสิมานปานนี้มาเสิร์ฟๆเบิ่งปลาเห็ดรวม มันยังลอยออกให้เก็บอยู่ครับ หมู่ปลายมันที่นี่ นี่ตาเพ่งก็สิจบคลิปไปซ้ำนี้ครับ เวลากลับบ้านแล้ว เมื่อยแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชมช่องตาเพ่งสายเลาะมาตลอดเป็นกำลังใจดีๆตาเพ่งกยามาตลอดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเราสิไปห้านไหน
กลับบ้านละค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าหมันหมาน
หมาน หมานเสย มาแบบฟุก ฟุกฟุกเลยมื้อนี้ มารอเบิ่งเฮ็ดข้าวแป้งกัน ฝนตกค่ำมันเปื่อยพี่น้อง บ่ทันออกดอกว่าหันดินมันแห้ง ฝนเช้าก็แห้งเลยแหละครับเป็นป่ายูคามันดูดไว้ หากไม้ใหญ่มันดูดไว้ครับ ไปครับกลับบ้านกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ